เป็นน้องก็ต้องปฏิบัติอยู่ที่บ้าน ออกตักน้ำเพื่อจะไปหุงข้าวต้องผ่านเส้นทางนี้
นี่เดี๋ยวนะ ทำไมป่านนี้พี่บุญส่งยังไม่กลับมาสักที
ใช่
เป็นตายร้ายดียังไงหรือเปล่าได้รับอันตรายหรือเปล่า
ไปนานแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
อุ้ยบีบแต่ทำไมไปก่อนเลยจ้า
พี่บุญส่งอยู่นู่นหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกมั้งพี่บุญส่งไม่น่าจะขับรถสิบล้อหรอก
เขาจะมารับมึงหรือเปล่า
กูยังไม่เลิกงานเลยบอกเขาสิ
อุ๊ยตายแล้ว
เฮ้ยใครเนี่ย
นี่พี่มาลี ใครกันเนี่ย
ใครอะ
มันนอนขำอยู่เนี่ยใครเนี่ย
ไม่ใช่ดูสิเว้ยผู้ชายคนนี้ทำไมเหลือแค่นี้ล่ะ
เฮ้ย ทำไมไม่มีเสื้อผ้าเลยล่ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ไหนก็ไปดูเขาข้างบนสินะไปดูผู้ชายคนนั้นสินะ
คุณ ทำยังไงดีถ้าอย่างนั้นเราต้องช่วยเหลือเขา
ช่วยเขาก่อนสิ
เราต้องช่วยเขานะ
จะช่วยเหลือชายแปลกหน้า ชายแปลกหน้า เขาเอาไว้ อยากจะรู้ เป็นใคร ร้ายหรือดี
ความซื่อของหญิงชาวป่า
ผู้ชาย
เมื่อเห็นผู้ได้รับความเดือดร้อน สิ่งใดช่วยได้นางก็เลยช่วย
คุณผู้ชาย
ได้รับการช่วยเหลือสติสัมปชัญญะก็เริ่มกลับมาอีกครั้งองค์ราชบุตร
นี่เป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้ย
ใครวะน่ะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยนี่นี่ ผู้หญิงว่ะ
โอ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้ยกระเทยว่ะ
มึงแน่เลย กูเหรอ
โอ้ย
คุณ
ทำไมฝั่งซ้ายสวยจังวะ
ก็ไม่ลอง
เออ
เป็นไง
ทำไมฝั่งขวาหน้าเหี้ยจังวะ
กูก็แต่งหน้าแล้วนะ
ชีวิตกูไม่พ้นกระเทยเลย
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณ
คุณผู้ชาย
โอ้ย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 
โอ้
บาดเจ็บตรงไหนไปโดนอะไรมานี่ฮะ
คุณเป็นอะไรคะ
เออนี่ ผม
กูตายต่อได้ไหมเนี่ย
ผมผมตายไปแล้วใช่ไหมเนี่ย พวกเราตายกันแล้วแน่ๆเลย
เจอ สงสัยเจอยมทูต
มึงไม่เคยไม่คิดขึ้นสวรรค์เลยนะ
คุณยังไม่ตายคุณยังมีชีวิตนี่ฉันเป็นคนนะฉันช่วยคุณเอา
ใช่ค่ะ
คนเหรอ
ไว้
คุณเป็นคนใช่ไหมครับ
คนค่ะ
ฉันเป็นคนทำไมเหรอจ๊ะ
ขอบคุณมากที่ช่วย
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ก็
ยังดียังได้บ็อกเซอร์
ผม ผมพอดีผมโดนใครก็ไม่รู้ครับทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
โอ๊ยตายแล้ว
จริงๆผมก็คิดว่าผมจะตายไปแล้ว
ใครไม่รู้แปลกหน้า
ขอบคุณคุณมากนะครับที่ช่วยเหลือชีวิตผมเอาไว้ถ้าไม่ได้คุณมาวันนี้ผมก็คงจะตายแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเห็นคนบาดเจ็บแบบนี้จะปล่อยได้ยังไง
เออคุณครับถือซะว่าทำบุญแล้วกันนะครับผมเองก็คงจะเดินทางไปต่อไม่ได้ผมขอไปพักรักษาตัวที่บ้านของคุณก่อนจะได้ไหมครับ
นี่พักรักษาตัวที่บ้านของฉัน
ครับ
ไปด้วย
จะดีเหรอคะ
แต่ว่า
ตายแล้ว
ถ้าไม่ให้ไปตายแน่ๆ
ต้องพาไปแล้วล่ะ
ต้องพาไปแล้วล่ะเนี่ยจะเป็นลมแล้วเนี่ยนี่คุณไหวใช่ไหมไปอยู่บ้านฉันก่อนก็ได้
พอไหว ฉันคงตายแล้วลับลาง
ขอบคุณนะ
จึงเห็นนางฟ้ามารับเธอสวยเหมือนบลู รุ้งจรัส
ก็ใช่อะไง
แม่สวยเหลือเกินแจ่มจำรัด
เจ้าชู้ปากหวาน
หายใจของขัดนอนเธอ
ไม่รู้เหมือนใคร
ว่าเพียงทันใดที่ได้เห็น
พ่อสมศักดิ์ก็ไม่เจ้าชู้
หัวใจมันก็เต้นชื่อเธอ
พี่เอชยาก็ไม่เจ้าชู้ มิตร มิตรชัยเหมือนใครก็ไม่รู้
ไหวไหมเนี่ย
เจ็บครับ
ได้ฟังคำชายใครน้ำตา
โอ้โห
โอ้ยโอ้
โอ้โหโอ้โหตกใจหมดเลยนี่คุณเกินไปแล้วนะเดี๋ยวจะตายเดี๋ยว
เจ็บครับผมเจ็บ
เดี๋ยวฟาดด้วยไม้เลยได้ฟังคำชายใครน้ำตาคงจะเบาหวานถามหาถูกมิตร มิตรชัยไม่ยาไม่กล้ามองหน้าเสนอ
ดีเลย อีนี่เริ่มน่ากลัวแล้ว
ผมลิขิตกำหนดแน่ให้เรื่องตั้งแต่แรกเจอ
คนเรา น่ารักมากเหมือนตุ๊กตาลาบูบู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันพาคุณไปนะนี่เดินดีๆนะรู้ไหม
ขอไปอยู่บ้านสักครู่นะ
บ้านฉันอยู่ทางนี้ โอ้
ขอบคุณมากๆนะจ๊ะโอ้ยไปกับคนนี้ดีกว่ากูไปแล้ว
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ฉันพากลับบ้านนะ
ได้รับการช่วยเหลือ
ค่อยนะ
จึงสร้าง